สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวทำงานส่งเงินซื้อที่ปลูกบ้านเป็นแสน สุดท้ายเหลือแต่เสาปูน กลายเป็นเรื่องราวเมื่อสาวใหญ่รายนี้มีศักดิ์เป็นน้องสะใภ้เธอได้ทำการร้องเรียนหลังถูกรื้อบ้านที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ในที่ดินที่ซื้อจากครอบครัวพี่สามี ตั้งอยู่บริเวณจังหวัดอุดรธานี ในพื้นที่2งาน 17 ตารางวาพบบ้านถูกรื้อเหลือแต่เสาปูนจำนวน 18 ต้น ทางนางอุทัยและลูกสาวเศร้าใจไม่คิดว่าญาติจะทำกันได้ ซ้ำยังไม่อนุญาตให้ตนและลูกเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวด้วย ซึ่งเธอแต่งงานกับสามีจนมีครอบครัว สามีก็พามาซื้อที่ดังกล่าวจากครอบครัว ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่สามี โดยตกลงซื้อขายที่ดินกันในราคา 20,000 บาท แต่ไม่ได้ทำสัญญาไว้เพราะเชื่อใจจึงไม่คิดว่ามีปัญหา หลังจากซื้อที่ดินไว้แล้วครอบครัวตนย้ายมาเข็นข้าวโพดขายในกรุงเทพได้เงินมาก็ส่งให้ครอบครัวเป็นค่าจ้างสร้างบ้านในที่ดินดังกล่าว ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆบ้านของพี่สาว รวมแล้วหมดประมาณ 200,000 กว่าบาท กระทั่งล่าสุด 25 มกราคม เธอได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง แต่ปรากฏว่าบ้านของเธอถูกรื้อถอนไปหมดแล้ว จึงไปสอบถามได้รับคำตอบมาว่า พี่สาวของสามีเป็นคนรื้อเอง ที่ดินตรงนี้ไม่ได้ซื้อเพราะไม่มีสัญญาซื้อขายอะไรมายืนยัน เบื้องต้นตนได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูธรหนองหานเพื่อขอความเป็นธรรมไว้แล้ว ต่อมาสามีของพี่สาวคนดังกล่าวได้ทำการเผยโดยอ้างว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินตนไม่ได้ขายให้ใคร ส่วนเรื่องซื้อที่ดินจำนวน 20,000 บาทตนไม่รู้เรื่อง ตนและภรรยาเห็นว่าไม่มีที่อยู่จึงให้มาอยู่ก็เท่านั้น ส่วนการรื้อบ้านตนรื้อเองเพราะปลวกกิน อีกทั้งถ้าจะให้เอาที่ดินตรงนี้ให้ คงเป็นไปไม่ได้เพราะ 7-8 ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยมาดูแลบ้านหลังนี้เลย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ